ดังนะฮะ
ขอบุญบารมีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
ในประเทศและนอกประเทศท่านจะทีอิสลามออกทุกหน่วยงานเลยนะในมหาดไทยเจ้าค่ะ
กรม พระยาดำรง ราชานุภาพ จงเมตตาต่อผอ.ดีและอปปส.ภาคประชาชน
อืม ประเทศไทยมาที่กระทรวงมหาดไทยมาทางไหนของมหาดไทยทั้งนั้นด้วยนะคะ
ทุกคนทั่วแผ่นดิน สา ธุ
เอาเลยครับ
ศรัทธานุภาพด้วยประการทั้งปวง บำบัดทุกข์ความสุขให้คนไทยคนพุทธได้รับความถูกต้องเป็นธรรมณบัดนี้ณบัดนี้ณบัดนี้
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ขออำนาจ
พี่หวยร้อน
บารมี
แล้วพี่หวยร้อน
ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ องค์พระยาดำรง
ราชา
ราชานุภาพ ขอให้ท่านช่วยประชาชนชาวไทยพุทธ
ทั้งแผ่นดินค่ะ
ขอให้ดีกินดี และก็ถีบพวกไทยอิสลาม ออกไปเจ้าค่ะ
ออกไปจากทุกหน่วยงานเจ้าค่ะ
พี่หมวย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 ดังๆเลย ขอความเมตตาดังๆเลยตัวแทนผู้หญิง
พระองค์ท่านเจ้าค่ะลูกเป็นตัวแทนนะคะ
ดังๆดังๆดังๆ ได้ครับพูดเลยดังๆ
ลูกตัวแทนคนพุทธทั้งแผ่นดินนะเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ขอพระองค์ท่านจงรับรู้รับทราบว่าพวกลูกมายื่นหนังสือติดตามที่ส่งไป มายื่นหนังสือปีหนึ่งแล้วเขาไม่สนใจเจ้าค่ะเขาเห็นอิสลามดีกว่าคนพุทธลูกหลานของพระองค์ท่านขอวันนี้ลูกมาใส่บาตรขออุทิศให้พระองค์ท่านได้บุญด้วยนะให้ท่านมีความสุขขอให้ท่านถีบอิสลามออกจากมหาไทยทุกหน่วยงานเจ้าค่ะท่านตาเห็นสา
สา สา
ธุ
ธุ
สาธุสาธุ
ครับ
ถีบเร็วๆเจ้าค่ะสาธุ
ครับ
ค่ะ
ที่เขามาเอาเปรียบพวกเรานะฮะ
อ๋อเขามาเอาเปรียบ
ค่ะ ค่ะ
พวกคนพุทธทั้งแผ่น
แล้ว
ครับ
ดินเจ้าค่ะ
ครับ
เราคนไทยพุทธก็แทบจะลำบาก
พวกเรา ครับกลับถวายคำรถพร้อมกันครับ
ไม่ต้องบอกว่า
สมเด็จจ้อง
ถีบเลย
ถีบไปเลย
ถีบไปเลย
ให้ท่านเอาพระบาทของท่านถีบออกให้
มาทางไหนไปทางนั้น พระบาทท่านถีบเลยพระบาท
ออกให้หมดจากกระทรวงมหาดไทยเลย
ไม้เท้าท่านด้วยนะตีหัวมันหัวพระบาทเลย
ใช่ ท่านเอาไม้ตะพดไปตีหัวมันเลย
วันนี้กระทรวงมหาดไทย แล้วเอาไม้เท้าท่านด้วย ตีหัวกลางมันเลยจังหวะ
เอาไม้เท้าโคตรหัวไปให้หมดเลย
ร้ายนะตีคอเลย ตีคอหลุดไปเลยจังหวะ
เจ้าค่ะถูกต้องเจ้าค่ะ
สอง
เอาเท้าซ้ายเท้าขวาท่านถีบไปให้หมด
เอาไม้ตะพดท่านจะถือไหมล่ะ